เจอใครโอ้ยเหี้ยเจอเหี้ยดีอีกแล้ว แล้วไปทำอะไรกันตรงนั้นทั้งสี่คน เอ้า <laughs> แฟดทำไมอ่ะ อุ้ยมันทิ่ม จะทำตัวเหมือนยาสุโอะดิเหี้ย ไม่เรียนสำนักเดียวกันไม่ใช่เหรอ
มันเป็นพี่มันนะ
ซ่าเหรอ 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 ซ่าใช่ไหมซ่าใช่ไหม เอาแม่งเฟ
เหมือนจะเริ่มเลสนะ
นี่เนี่ย
ฝั่งตรงข้าม
นี่เนี่ย <laughs> เลือดหมดแล้วเลือดหมดแล้ว
ทีนี้น่าจะไปบนแน่นอน
ไม่มาหรอกมั้ง มาก็ไม่กลัวหรอก เฮ้ยเฮียแม่งมาจริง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 จุกปาขวานไปทีนึงวิ่งต่อวิ่งต่อต้องรอดต้องรอดอุ้ยโดนตันโดนตันโดนตันต้องรอดต้องรอดเออ มาแล้วจ้าอุ้ยอุ้ยแม่งเข้าแม่งเอาแม่งเอาแม่งเอาแป๊บแป๊บขอเวลาแป๊บทุบไปทีทุบไปทีนึงวิ่งตามวิ่งตามปาขวานไปทีทีนึง
จิตอสูรวิชาเก้าดาบ อาชูรา
โอ้ยมันโกรธปังมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมฮะได้ได้เลยได้แล้วไปไหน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 
ซีเจนี่ซีเจนี่
อุ้ยแม่งมาอีกแล้วแม่งมาอีกแล้วเอาเลยละกัน อืออือ
อาชูรา
อุ้ยอุ้ยโยเนะมาด้วยอือเอามึงด้วยเอามึงด้วยอืออือ ไปไหนจ้าไปไหนจ้าอืม เอาพี่ยักหน่อยยักหน่อย เออ กระเบิ่มเบเบโยเน่ไปไหนอ่ะโยเน่ไปไหนอ่ะอ้อมาแล้ว ธาราวดีชื่ออย่างกับชื่อหมู่บ้าน
โอ้โหมาแล้วมันมาแล้ว
LOL.
โยเนะอยู่เนี่ย
ไฮ อุ้ยว้าว แม่งดิ เอาแม่งดิคาเมล
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว
ไม่ไม่เคยโดนเลย ไม่ดุดันเลยโยเนะตัวนี้ดุดันหน่อยเด ดุดันหน่อยเด เออบวกงี้แหละเพื่อน โยเนะมาอีก
กูแวลลิฟดีกว่า อันตีไปแล้วโยเนะ
ขอขอ มาขนาดนี้แล้วต้องได้ไอ้เหี้ย จะกลับตัวก็ไม่ได้แล้วอ่ะเพื่อนโอ้สู้ไม่ได้เลย <laughs> ดูดิเหี้ยมันอึด โอ้ยมันมา เจ้าของมาว่ะ อ่า อ่าเดี๋ยว กูจะลากไปทางอื่น
กูไม่มีสมัยด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาเหี้ยแม่งลงมาแล้ว <laughs> ถอยเลยเพื่อน
<laughs> ไม่มีสมัย
ทำไมต้องลุมกันด้วย
อาชูรา
<laughs> แม่งกันตีหนีอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย